สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ มื้อนี้ผมมี Toyota Mighty-X คันนี้เคยปีนบ่พี่ เคยคว่ำบ่ แล้วนี่เดี๋ยวคว่ำอยู่นี่เดี๋ยว <laughs> รถเคยคว่ำครับ รถทุกคันเคยคว่ำอยู่แล้วครับปีนเขาเรียกว่าหงายอันนั้นเขาเรียกว่าหงาย แต่อันนี้มันคว่ำรถไม่เคยคว่ำเนี่ยไม่มีครับ ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีครับ สวัสดีช่อง FC ช่อง 168 Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี Toyota Mighty-X ครับ ผมขายตามสภาพครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไง น่าใช้หรือไม่นะครับ ผมบอกเลยว่า ทำต่ออีตุกนี่เท่าไหร่พี่
แสนกว่าแล้ว
ต่ออีตุกนี่ก็แสนกว่าแล้ว เอาไว้เข้าไร่เข้าสวน อันนี้ 79,000 บาทครับ 79,000 บาทครับพี่น้องครับนะครับ 79,000 บาทเท่านั้นครับ ใหม่ขึ้นมาเลยนะว้าวจังเลยนะโอเคครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยผมรีวิวให้ดูรถคันนี้รถหน้าเดิมท้ายเดิมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่เคยปีนไม่เคยคว่ำแน่นอนนะครับไอ้คว่ำมาคว่ำอยู่เนี่ยคว่ำอยู่นี่นะแต่ว่าบ่เคยหงายท้อง เดี๋ยวผมถ่ายห้องเครื่องให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับรถคันนี้สีเดิม คือสีเขียว แต่ถามว่าไม่เคยทำสีมันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับเพราะว่ารถเนี่ย H4 มาแล้วเรียบร้อยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับมาดูคันหน้าครับตัวเลขยังอยู่ครบครับนี่รถหน้าเดิมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับอันนี้ผมการันตีจากช่อง YouTube 168 Channel ครับ คันหน้าเดิมสีห้องเครื่องเดิม แบตเตอรี่ดีครับสตาร์ทติดง่ายเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู ฟังเสียงเครื่องนะสไตล์โตโยต้าเนี่ยสตาร์ท มันก็จะเสียงเครื่องแบบนี้เลยดูนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วยัง เปลี่ยนแล้วใช่ไหม เสียงเครื่องนุ่มขึ้น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ รถหน้าพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ผมขาย 79,000 บาทครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือถูกกว่านี้มันก็มีแต่ว่าถามว่ารถมันจะผูกมาหรือเปล่าถูกกว่านี้มันมีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าสภาพมันจะมาแบบไหนแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องดีครับเดี๋ยวลองเร่งให้ดู มาดูนะ เฮ้ยตามมือตามมือมาดูมาดู มาทายผีทายผีแล้ว
แต่ที่สุดอะเนาะ
เอา อ่ะ รถเครื่องดีครับรถเครื่องนุ่มนวลนะครับ เครื่องไม่ไอด้วย ระบบน้ำปกติระบบความร้อนหายห่วงเครื่องไม่พ่นไม่ไอครับเครื่องดีมาก นะครับ โอเค รถพร้อมใช้มาก คันนี้รู้สึกว่าจะมีคอกเลสมาให้ด้วย พวงมาลัย power ใช้ได้ดีครับ พวงมาลัยไม่มีหอนนะครับเวลาเปิดเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเนี่ยไม่มีหอนครับ แอร์เย็น แอร์เย็นติดตั้งอันนี้ให้ด้วยเลย ปกติไม่มีมานะเครื่องเสียง
อือฮึ
ปกติเครื่องเสียงไม่มีมาครับ นี่ใส่เครื่องเสียงให้ด้วยเสานะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับนี่เสาเดิมครับรถไม่เคยปิ้นไม่เคยคว่ำแน่นอนครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะฮะนี่เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับพับเดิม อันนี้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานครับ สวยไหม คือรถปูเนี้ยผมว่าถูกกว่าตุ๊กๆนะ ตุ๊ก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 นี่แสนกว่าแล้วนะถ้าไปต่อใหม่นะไม่รวมเครื่องรวมอะไรก็ประมาณแสนกว่า นะครับ นี่ประตูปิดนุ่มครับ ประตูปิดนุ่มนวลมากนะครับสีโดยรวมเนี่ยรถมันเคยทำมานะครับแต่รถ 90 เนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรอกขอให้เครื่องดีคัสซีสวยรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแค่นั้นพอนะครับ ตัวนี้ มีไอ้นี่ให้ด้วยมีคอกเลสให้ด้วยครับซื้อใหม่เท่าไหร่
3,000
ตัวนี้ซื้อใหม่ 3,000 กว่า
ใช่มา
ตัวนี้ซื้อใหม่ 3,000 กว่าครับอันนี้ติดไปให้ด้วยไม่ถอดครับ มาดูด้านหลังครับ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างตามอายุการใช้งานครับรถก็ ดูครับ พับตรงนี้ก็ยังเป็นพับเดิมอยู่แต่ว่าตรงนี้มันมีร่องรอยในการทำสีมานะครับนี่อาร์คเดิม ดูนะ คือมันเกิดจากการใช้งานแต่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักหรอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยขนของรอยบรรทุกของประมาณนี้ครับ รถก็โดยรวมไม่มีผุนะ โดยรวมไม่มีผุในราคา 79,000 บาท อ่ะดูก็ร่องกระบะก่อน ร่องกระบะยังสวยอยู่นะครับ ร่องกระบะยังสวยอยู่มันก็คุ้มต่อการใช้งานที่จะเอาไปเข้าไร่เข้าสวนประมาณนี้ครับ ผมก็รายงานตรงๆเลยสีโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้สวยเลยก็ต้องไปอาบ ก็มีร่องรอยในการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถเก่านะครับ แล้วก็ด้านสีเนี่ย ก็พอใช้ได้ถ้าเราไม่ทำก็ได้เข้าไร่เข้าสวนนะครับก็จะมีร่องรอยบ้างนะครับนี่ ถ่ายร่องรอยให้ดู นี่ก็คือร่องรอยในการใช้งานครับ อันนี้เป็นร่องรอยในการใช้งานทั้งหมด นะครับ แต่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับบอดี้สวยครับบอดี้ยังสวยอยู่นะครับ บอดี้สวยหมายถึงว่า รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานครับ เนี่ย อันนี้ยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่นะครับนี่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ รถบางอยู่ตัวรถนะครับตัวถังเนี่ยบางอยู่แต่ว่าไอ้ตรงนี้เขาเคยโป๊ทำสีมาแล้วนะครับ เคยโป๊ทำสีมาแล้วส่วนหลังคานะครับ หลังคายังสวยอยู่ นะครับหลังคาก็ยังบางอยู่นะครับเพราะว่ารถไม่เคยคว่ำ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับไม่เคยปีน <laughs> เอาดูข้างในคอนโซลข้างในเรามาดูข้างในก่อน คอนโซลข้างในก็ยุคสไตล์ที่รถใช้งานนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็จะมีหุ้มเบาะตรงนี้มาให้จากเจ้าของเดิมนะครับ มีตัวหุ้มเบาะมาให้ด้านหลังแคปนะครับ ด้านหลังแคปก็เบาะนั่งก็ยังครบอยู่ครบทุกอย่างนะครับไม่ขาด นะครับก็ยังไม่ขาดก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับก็ถือว่าดีแหละดีกว่าขับตุ๊กๆอ่ะ ตุ๊กๆก็เป็นแสนแล้วครับแต่ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะ มีแอร์มีฟังเพลงได้มีพวงมาลัย power เครื่องดีนะครับตัวนี้ล้อแม็กนะครับก็เป็นยางมิชลินติดมานะครับ fitment ยาง 205 70 R15 ครับรถก็ถือว่ายังพร้อมใช้อยู่นะครับรถยังพร้อมใช้ตำหนิก็จะมี แก้มขวานะครับ อันนี้ผมขายตามสภาพครับ 79,000 บาทครับตำหนิมีแก้มขวานะครับมีกันชนหน้านะครับที่ต้องทำสีใหม่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปใช้งานไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ขายตามสภาพ 79,000 บาทแต่รถบางนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนคือหมายถึงว่า body เนี่ยอาจจะมีหนาบ้างเป็นบางจุดนะครับแต่ว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นห้องเครื่องเดิมสีเดิมจากโรงงานอยู่นะครับอันนี้ผมการันตีนะครับผมรายงานตรงๆนะครับไม่มีการหมกเม็ดถ่ายรูปเอามุมภาพเรียกว่าเอามุมภาพที่สวยๆอย่างนั้นไม่ใช่ผมรายงานตรงนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ผมจะรายงานลูกค้าตรงๆทุกเคสนะครับแล้วก็มาดูคัสซีนะครับรถเก่าเขาบอกว่าต้องดูคัสซีอันนี้นะครับคัสซีก็ได้พ่นกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ1รอบจากเจ้าของเดิมแต่ว่าข้อดีคือมันไม่ผุเลยนะครับรถเครื่องดีช่วงล่างดีเดี๋ยวผมพาไปลองขับด้วยดีกว่านะครับถ้ารถเก่ารายงานตรงๆพาไปลองขับด้วยนะครับคัสซีสวยครับเมื่อกี้ถ่ายคัสซีสวยไหม สวยนะ ฟิล์มก็ติดมาจากเจ้าของเดิมครับ นี่ฟิล์มใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น โป่งหลัง เขาเรียกว่าโป่งหลังมันไม่ใช่โป่งหน้าหลังถ้าโป่งหน้าหลังเนี่ยก็จะเป็นตาเต็มนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับถ้าโป่งหน้ามันก็จะเป็นตาเต็มแต่ว่าถ้าเกิดว่าโป่งหลังมันก็จะเป็นมีโป่งตรงนี้นะครับแต่ถ้ารุ่นเก่ากว่านี้มันจะเป็นขอ อันนั้นคือยังไม่มีโป่งหลังคือมันเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปลองขับด้วยนะครับลองเหยียบลองพวงมาลัยลองช่วงล่างดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตอบโจทย์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมรายงานตรงๆเลยแล้วกันเขาบอกว่าขายรถเก่าต้องลองขับด้วย เดี๋ยวผมพาไปลองแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไง น้ำมันเติมมาแล้วเรียบร้อย เฮ้ยคันเร่งติดตีน คันเร่งติดตีนดี เฮ้ยพวงมาลัยดีว่ะ พวงมาลัยก็ตอบสนองดีครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง ตามสไตล์ Mighty X เลยแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นดี นี่ ตามสไตล์รถ90ครับพวงมาลัยดีมากนะครับ พวงมาลัย power ตอบสนองดีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย ไมล์วัดรอบขึ้นครับ วัดรอบขึ้นความเร็วขึ้นนะครับ เกจ์น้ำมันใช้ได้แบตเตอรี่วัดใช้ได้แล้วก็บอกความร้อนใช้ได้ นะครับก็ถือว่าโอเคเลย แหมมันได้อารมณ์ยุค 90 นะ อ่ะ พวงมาลัยตอบสนองดีครับ โอเคถือว่าใช้ได้ ความร้อนก็ปกติครับความร้อนขึ้นละเริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆแล้ว เกียร์ดีครับเฟืองท้ายดีไม่มีหอนเกียร์เปลี่ยน smooth เกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์อยู่ครับ นะครับ เฮ้ยแต่รถมันขับดีว่ะ เฮ้ยถือว่าขับดีนะช่วงล่างดีครับช่วงล่างก็ไม่มีดังนะ ไม่ดังครับ ก็ถือว่าโอเคเลยเบรกมือใช้ได้ครับ เบรกมือใช้ได้เลย แซงเลยเราอะแซงเลย โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผมเหยียบเนี่ยลากขนาดนี้ความร้อนมันจะไหลขึ้นหรือเปล่า ผมว่าอัตราเร่งดีนะแล้วก็ ความร้อนดีครับความร้อนไม่เกินครึ่งเดี๋ยวถ่ายความร้อนให้ดูหน่อยครับพี่ตั้ม ความร้อนดี ความร้อนดีมากนะครับ นี่ ไม่ขึ้นหมด นี่ความร้อนดีมากครับไม่ขึ้นหมดน้ำมันขึ้นครับวัดแบตเตอรี่ขึ้นหมดวัดโวลต์ขึ้นหมดนะครับ ตอนนี้ขับไป100แล้วเนี่ยผมขับมือเดียวครับ ขับมือเดียว เดี๋ยวให้พี่ตั้มจับครับเดี๋ยวอันตรายครับ ก็รถโดยรวมตอบโจทย์ครับตอนนี้ผมเหยียบมาประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับตามสไตล์รถ 90 นะครับ รถไม่มีแกว่งไม่มีส่ายครับช่วงล่างดีนะก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเลย เนี่ยแช่ไป110เหยียบได้นะ เพราะว่ามั่นใจว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาละ แอร์เย็นว่ะพี่ แอร์ใช้ได้นะโอเคครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับ เข้าโค้งหนักๆเข้าโค้งหนักๆ โอ้ยแรงเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ ภายในรีวิวละเอียดยัง เดี๋ยวผมให้ดูแผงประตูนะครับแผงประตูก็จะมีตำหนิบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการใช้งานนะครับนี่มีตำหนิบ้างแล้วก็ภายในนะครับ คอนโซลก็พอใช้ได้ครับก็จะมีรอยใช้งานบ้างนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีขาดนะครับตรงรับแดดเต็มๆเนี่ยไม่มีขาด นะครับแล้วก็แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเลยแหละแอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับเปิดความเย็นได้แล้วก็ speed ใช้ได้หมดนะครับทั้ง3 speed แล้วก็แต่ แต่ดังนะครับ CD เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ กำไรมันก็เลยเหลือน้อยมาก CD เปลี่ยนให้ใหม่ให้มีเพลงฟังใส่ดอกลำโพงคู่หน้าให้แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับมันก็เลยเหลือน้อยหน่อยอันนี้ผมบอกตรงๆนะครับ รถก็พร้อมใช้งานแล้วขับไกลได้สบายแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับ Toyota Mighty X คันนี้ครับเป็นเครื่อง 2.5 ครับเป็นเครื่อง 2L โดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์แอร์สมบูรณ์นะครับแล้วก็จะมีตำหนิบ้างนะครับรอบตัวรถอย่างที่ผมรายงานไปนะครับก็พยายามจะรายงานให้หมดนะ อยากถามอะไรเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าอยากดูภาพนิ่งหรือว่าอะไรนะครับทักมาได้ครับแล้วก็เมมเบอร์เดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับฝั่งนี้อันนี้ผมการันตีเลยนะครับเครื่องดีไม่พ่นไม่ไอเกียร์ดีเฟืองท้ายไม่ดังนะครับเกียร์ดีมากนะครับแล้วก็ระบบพวงมาลัยช่วงล่างก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดีเลยแหละนะฮะแล้วก็ตำหนิรถคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในอีกรอบนึงนะครับก็จะมีตำหนิรายงานเพิ่มเติม แผงประตูนะครับแผงประตูก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถ 90 ครับภายในก็จะมีร่องรอยและตำหนินะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนี่อันนี้ยังเดิมอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังเดิมอยู่ครับนะฮะ 79,000 บาทเท่านั้นครับราคานี้ถูกกว่าตุกๆแน่นอนถ้าเกิดว่าเราไปต่อตุกๆใหม่เพื่อเข้าไร่เข้าสวนผมว่าใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับแผงประตูก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ตีเทิร์นราคาเข้ามาสูงเลยนะครับผมขายอยู่ที่ 79,000 บาทครับ 79,000 บาทเท่านั้นครับก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยครับ 79,000 บาทเป็น Mighty X ปี 38 เครื่อง 2.5 เครื่อง 2L นั่นแหละครับอึดทนเหนียวแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอบคุณครับ พาไปลองขับแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเคครับเจอกันครับ